มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจนนี่ อวดช็อตสวย เจอถามแบบนี้ทำเอาสามีรีบตอบแทนทันทีเลยค่ะ ซุปตาดาวค้างฟ้าตำแหน่งนี้ก็ต้องยกให้กับเจนนี่อันพาส ณ ป้อมเพชร นางเอกดังแถวหน้าเมืองไทยไม่จมไม่หาย ไม่ว่าจะกี่ปีเธอก็ยังคงปังอยู่นะคะ เรามักจะได้เห็นภาพสวยๆของเธออยู่เรื่อยๆ ผ่านทางโซเชียลและก็อินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ ล่าสุดเธอเองโพสต์ภาพที่ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจต่างประเทศ บอกเลยค่ะว่าภาพเซตนี้นะคะ เธอสวยทุกช็อตทุกย่างก้าว จนถูกถามเรื่องตากล้องว่าพ่อหรือลูก จะได้ยื่นโทรศัพท์ให้ถูก งานนี้หนุ่มมิกกี้นั้นเข้ามาตอบเองเลยค่ะว่าสูสี เจนี่อวดช็อตสวย แต่เจอถามแบบนี้ทำเอาสามีรีบมาตอบแทนทันทีเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ